ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็อาศัยข้อมูลจากการวิเคราะห์โมเดลฝน จาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสภาพอากาศของบ้านเราวันนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผมสำหรับสภาวะอากาศของบ้านเราวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นเรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าประเทศไทยเราไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง หมายความว่าประเทศไทยเราฝนก็น้อยลงนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคใต้มีฝนน้อยลงนะครับฝนลดลงครับผมพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นผลมาจากที่ความเย็นได้พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยเราเป็นช่วงต้นหนาวนะครับพ่อแม่พี่น้องลมหนาวก็เริ่มพัดเข้ามาเรื่อยๆสำหรับประเทศไทยเรา ซึ่งได้มีการประกาศว่าเริ่มต้นฤดูหนาวมาได้2อาทิตย์แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นฝนก็น้อยลง แล้วก็ช่วงนี้ตัวแปรที่ทำให้เกิดฝนก็มีกำลังอ่อนลงนะครับเคลื่อนลงไปจนถึงมาเลเซียแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มรสุมต่างๆ depression ต่างๆก็มีน้อยลงนะครับผมก็เป็นปกตินะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าเราได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ทางจังหวัดเชียงรายก็ยังได้รับผลกระทบอยู่ที่มีฝนมาจากพม่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะชาวแม่สายนะครับผมซ้ำแล้วซ้ำอีกครับก็น่าสงสารครับผมก็ขอส่งกำลังใจ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ต่อสู้และอดทนและขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการไปตามขั้นตอนที่จะได้รับนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของประเทศไทยเรากันครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ก็ยังคงทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระมัดระวัง ในการสัญจร ผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับผมสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซียทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนลง โดยอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผมสำหรับพายุโซนร้อน โทราจิ ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำ ประเทศจีนในช่วงวันที่ 14-15 พฤศจิกายนนี้นะครับผม และจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ โดยพายุลูกนี้ ไม่มีผลต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยโดยตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปทางบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการออกเดินทางในช่วงวันดังกล่าวไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าบางทีอาจจะ ส่งผลกระทบต่อการบินนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้เป็นรายภาคกันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบว่าภาคเหนือ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 ถึง 21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดที่ 8 ถึง 15 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคเหนือกันครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับพ่อแม่พี่น้องพบว่ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14-17 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศลักษณะอากาศของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับภาคกลางคาดการณ์ว่าจะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบว่าภาคตะวันออก สำหรับทางภาคตะวันออกนั้นคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้องเราเลื่อนลงมาดูการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับผมสำหรับภาคใต้ ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามัน ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาคาดการณ์ว่าจะมีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผมเราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยพบว่าทางฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-34 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับผม เราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พบว่ามีเมฆเป็นบางส่วน มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครล่วงหน้ากันครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ของทางกรุงเทพมหานครกันครับผม โดยพบว่ากรุงเทพมหานคร ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 14 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 27 องศาเซลเซียส ก็วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 27 องศาเซลเซียส 16 พฤศจิกายน กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองโดยบริเวณทั่วไป 10% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ 34 ต่ำสุดที่ 27 องศาเซลเซียส แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่า จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 27 องศาเซลเซียส ส่วนวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน คาดการณ์ว่าบริเวณกรุงเทพมหานครจะมีฝนประมาณ 10% ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ต่ำสุดที่ 26 องศาเซลเซียส ส่วนวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนนั้น คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครไม่มีฝนนะครับผม แต่มีท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดที่ 35 ต่ำสุดที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์ผลสะสมใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าสำหรับกรุงเทพมหานครกันครับพ่อแม่พี่น้อง โดยพบว่า ปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมง บริเวณกรุงเทพมหานครคือตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาวันนี้คือวันที่ 13 พฤศจิกายน จนถึง 7 โมงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน พบว่ากรุงเทพมหานครไม่มีพื้นที่ฝนตกปานกลาง และก็ไม่มีพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาวิเคราะห์โมเดลฝน กันครับผม โดยอาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับผม โดยพบว่าภาพรวมของประเทศไทยวันนี้ ส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และก็ภาคใต้นะครับ โดยส่วนใหญ่บริเวณที่พบกลุ่มเมฆฝนของประเทศไทยเราวันนี้ก็อยู่ทางภาคใต้เสียเป็นส่วนใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างหนาแน่นสำหรับประเทศไทยเราทางภาคใต้จะอยู่ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะครับผม 14 นาฬิกา 14 15 16 นาฬิกาครับผม โดยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้าง หนาแน่นนะครับ แต่ไม่ถึงปานกลางในช่วงเวลา ที่กล่าวมาคือ 14 15 16 นาฬิกาอยู่ทางภาคใต้เกือบจะเป็นตอนล่างนะครับผมโดยเริ่มจากจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับปกคลุมอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางฝั่ง อ่าวไทยอันดามันก็ตกปกคลุมมาตั้งแต่พังงา จนถึงจังหวัดสตูลครับผม โดยทางฝั่ง อันดามันนั้นค่อนข้างที่จะหนาแน่นมากกว่าทางฝั่งอ่าวไทยนะครับผมในช่วงเวลา 14 15 16 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับโดยเฉพาะปานกลางนั้นเป็นแค่บางแห่งบางจุดนะครับวันนี้ของทางภาคใต้ครับผมส่วนทางอ่าวไทยโดยส่วนใหญ่ก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนตลอดทั้งฝั่งอันดามันก็เหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงเวลาตั้งแต่ตอนเช้ามาจนถึงช่วงเวลา 16 นาฬิกานะครับพอเรามาดูโมเดลฝนกันในช่วงเวลา 18 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเรานั้นกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในลักษณะปานเล็กน้อยจนถึงปานอาจจะถึงปานกลางหรือหนาแน่นนั้นได้สลายตัวไปแล้วนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้นะครับผม ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสและทางฝั่งอันดามันก็เหมือนกันนะครับรวมไปถึงบริเวณ อ่าวไทยและก็ ทะเลอันดามันก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนเลยนะครับผมในช่วงเวลา 18 นาฬิกา โดยกลุ่มเมฆฝนจะมีลักษณะเล็กน้อยนะครับโดยกลุ่มมีเมฆฝนจะมีลักษณะเล็กน้อย เบาบางนะครับผมอยู่ในบริเวณจังหวัดสตูล และก็ทางจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและ นราธิวาสนะครับจะก็เป็นลักษณะเล็กน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง คาดการณ์ว่าถ้าตกก็ตกโปรยปลายครับ อาจจะตกโปรยปลายเป็นหย่อมๆด้วยเนื่องจากว่าไม่หนาแน่นมากนะครับผม ส่วนภาคอื่นๆของประเทศไทยเรานั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับ รวมไปถึงสปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนครับแต่ก็จะมีเล็กน้อยอยู่แถวทาง ส่วนของลาวใต้แถวจำปาสักจนถึงอัตตปือในลักษณะเล็กน้อยเป็นหย่อมๆครับพ่อแม่พี่น้อง คาดกันว่าจะเป็นลักษณะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับในเวลา 14 15 16 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาโดยภาพรวมของช่วงกลางวันของวันที่ 13 ก็พบว่า ทั่วทั้งประเทศไทยเราส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมมีอยู่แถวบริเวณก็อยู่ในช่วงของตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจังหวัด ถึงจังหวัดนราธิวาสและก็ฝั่งอันดามันก็อยู่ตั้งแต่พังงาจนถึงสตูลซึ่งอยู่ในช่วงเวลา 14 ถึง 16 นาฬิกาเท่านั้นนะครับผมซึ่งอยู่ในลักษณะเล็กน้อยแล้วก็มีปานกลางเป็นหย่อมๆครับพ่อแม่พี่น้องพอ เรามาดูโมเดลฝนในช่วงค่ำคืนคือวันช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาก็พบว่าประเทศไทยเราก็ยังไม่มีกลุ่มเมฆฝนรวมไปถึงสปป.ลาวด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามโมเดลฝนกันในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ 13 รอยต่อวันที่ 14 พบว่ามีกลุ่มเมฆฝนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะปานกลางนะครับอยู่แถวทางภาคตะวันออกแถวจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา แถวจังหวัดสระแก้ว และอาจจะเลยไปจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์และก็จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเนื่องจากว่ากัมพูชาในบริเวณดังกล่าว มีกลุ่มเมฆฝน เล็กน้อยจนถึงปานกลางปกคลุมอยู่นะครับผมคาดกันว่าจะปกคลุมอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับในช่วงในบริเวณดังกล่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมของประเทศไทยในช่วงเที่ยงคืนนั้นไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมและก็สปป.ลาวก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับสำหรับการวิเคราะห์โมเดลฝนก็ขอยุติไว้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่ 13 รอยต่อวันที่ 14 นะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันแบบสรุปของประเทศไทยเราสำหรับการพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนทางภาคกลาง มีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกคาดการณ์ว่าจะมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย และ คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลพบว่ามีเมฆเป็นบางส่วนมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยส่วนทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาส ส่วนทางภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่แถวบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและจังหวัดสตูลครับพ่อแม่พี่น้องโดยการสรุปโดยทั่วไปของสภาพอากาศของประเทศไทยพบว่าภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและภาคตะวันออกส่วนใหญ่ไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผมไม่มีฝนครับจะมีก็เล็กน้อยแถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง แล้วก็ทางภาค ตะวันออกก็มีเล็กน้อยแถวจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด และก็จังหวัดชลบุรีระยองนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย โดยส่วนใหญ่ก็อยู่เริ่มไปตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาส ส่วนอันดามันนั้นก็มีฝนเล็กน้อยครับผม ส่วนใหญ่ก็อยู่ในจังหวัดพังงาจนถึงไล่ไปจนถึงจังหวัดสตูล และชั่วโมงของทางภาคใต้ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับอาจจะมีฝนตกปานกลางเป็นหย่อมๆครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สวัสดีครับ